โอเคทบทวนนะครับที่เราเรียนมานะครับอาจจะมีการสอบย่อยนะครับ ไม่บอกล่วงหน้าด้วยนะครับ Yeah, we might have a pop quiz นะฮะข้อสอบป๊อปขึ้นมาก็คือ pop quiz ก็คือไม่บอกล่วงหน้า อาจจะมีอาจจะไม่มีนะครับ ดังนั้นก็ทวนก่อนนะครับ
ฉันพร้อมอยู่แล้ว พร้อมเสมอ ตอบมาเลยตอบมาเลย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ พอดีว่าน้องคนนี้ฮะสองคนนี้เขายืนอยู่หน้าโรงเรียนโหฝนตกมากเลยอ่ะสงสารครับอยากให้มันนั่งพักในคลาสของเราก่อนได้ไหมฮะ
อ๋อ คลาสครับ It's raining outside นะฝนตกนะครับข้างนอกนะครับ คิดว่าเราต้องมีน้ำใจนะครับ I think we need to be generous.
อืม
Okay, sure, come in นะเชิญครับ
ได้ค่ะ ได้
เชิญครับ เชิญนั่งได้เลยครับ Please, please take a seat.
No, come on, come on.
Oh, over here, huh? Oh, okay, sit here. Okay, sit over here.
Sit เลย
Okay. <laughs> ครับผม All right, it's time to start class, everybody. ถึงเวลาเริ่มคลาสแล้วนะครับ มาเช็คชื่อนะครับ Let's take roll, everybody. Okay. ถ้าอาจารย์อดัมเรียกชื่อก็ต้องพูดว่า I'm here, I'm here. แค่ here, here. Okay. ไม่ได้เป็นตัวเงินตัวทองนะครับ อันนี้แปลว่าฉันอยู่ที่นี่นะครับ
Here.
โอเค เอาเลยครับคนแรกครับ สู้ชิงครับ
Here.
โอเค ต่อยครับ
I'm here.
ปอนครับ
Here.
ฟาง
I'm here.
โอเคตองแตง
I'm here ครับ
โอเค welcome best.
Here.
โอเค แป้ง แป้ง แป้งไม่อยู่
แป้งมันไปลาคลอดครับ
เฮ้ย นั่นพี่สาวมัน
เฮ้ยพวกเองอะเข้าใจผิดอยากให้แป้งอะไม่ใช่เรียกว่าคลอดลูก
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าออกลูก
เฮ้ย ไอ้แป้งเป็นหมาไม่ใช่คน เป็นคนไม่ใช่หมา
ถูกแล้ว
เอาเพี้ยเลย คือมันไม่รู้ไปไหนฮะ จบเลยไม่รู้ไปไหน
ก็ในภาษาอังกฤษนะครับ เรียกไม่ต่างกันนะครับ ภาษาไทยก็คือออกลูกกับคลอดลูกนะครับ ถ้าเป็นมนุษย์นะครับคลอดนะครับ ถ้าเป็นสัตว์นะครับก็คือออกลูกนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำเดียวกันนะครับ To give birth ทุกคนครับพูดตามผมนะครับ To give
To give.
ลงท้ายด้วย give.
Give.
Good. แล้วก็มีการแลบลิ้นนะครับที่คำว่า birth นะฮะ ไม่งั้นกลายเป็นให้นกนะครับ to give bird นะครับ อันนี้ to give ทุกคนดูครับตรงนี้ครับ birth โอเคฝนตกไหมครับ Birth โอเคฮะฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับ birth
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
โอเค To give birth.
To give birth.
โอเค very good, alright. แล้วถ้าจะลาคลอดอย่างนี้นะครับ จะใช้คำว่า maternity leave. Maternity leave นะครับ เพราะว่า leave นั้นแปลว่าออกไป หรือเป็นคำนามนะครับ ที่แปลว่าลานั่นเองนะครับ ลาป่วยก็ sick leave นะหรือ personal leave ก็คือลากิจนะครับทุจริงจดโน้ตคนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ยฮะโอ้
แล้วถ้าเกิดว่าป่วยการเมืองล่ะครับอาจารย์
โอ้อันนั้นก็เหมือนจะตอแหลใช่ไหมครับโกหกนั่นแหละนะครับ หรือ to fake sick
อ๋อโอเคครับ
เหมือนที่เจทำประจำนั่นแหละนะครับ ลาป่วยแล้วก็ไม่ได้ป่วยจริงจำได้โอ้ยนิสัย
อาจารย์ครับคำว่าลาตายภาษาอังกฤษว่าไง
ไม่มีคำนี้นะ ลาตายครับ ไม่รู้ I don't know.
นี่แต่พูดถึงเรื่องตายเนี่ย ใครเคยได้ยินตำนานอาจารย์ฝรั่งที่ชื่อชารอนที่ตายที่นี่หรือเปล่า
No, I've never heard that story before. ไม่เคยได้ยินมาก่อนครับ
โอ้ยไม่เอาไม่หรอกเรื่องงูเรื่องผีฉันไม่ฟังจะกลัว
Oh, are you a wuss?
อ้าว เล่นกันงงทั้งคณะเลยอาจารย์ครับ แปลด้วยครับผม
เรื่องแค่นี้ก็ยังไม่รู้นะฮะ เมื่อกี้คุยกันเรื่องอะไรครับ เรื่องผี Are you a wuss ก็คือไปอยู่ที่วัดนั่นเองครับผม
อย่าไปเชื่อเขาครับมั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้วนี่ครับ WUSS ออกเสียงว่า wuss ลองพูดครับ wuss ซึ่งแปลว่าปอดแหกหรือว่าป๊อตนั่นเองนะครับนะตกลง Are you a wuss?
No, I'm not scared of anything.
โอ้ยโอเค ไม่ได้กลัวอะไรเลยครับ He's not a wuss.
ตอบอย่างหล่อเลย ใช่สิ ผีก็ต้องกลัวมึง แขวนหน้าอย่างนี้ไอ้กิ้งก่ากาหน้า
หนูรู้ค่ะ อาจารย์ชารอนนอกจากจะตายที่นี่ เขายังได้ตายในห้องนี้อีกค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยจริงเลยดิ
Oh no, that is so scary. น่ากลัวจังเลย
อาจารย์ชารอนนะครับเขาเป็นอะไรตายอ่ะ
เขาว่ากันว่าอาจารย์ชารอนเป็นหอบค่ะ
เฮ้ยหอบหอบที่ทำมือใช่ป่ะ
เงียบเงียบจงเงียบมาจงเงียบเงียบโอ้ยแต่มันท้อง
เขาไม่อยากให้ตัวเองเครียดกันไง
Yes.
She suffered and died in this chair. Until now, her spirit is still there.
โอ้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอาจารย์
นี่แหละครับคุณภาพของเด็กผมเป็นคนไปค้นหามาครับ แปลว่าอะไรครับอาจารย์ครับ
มึงเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษได้ยังไง โอ้โห แค่เนี้ยก็ฟังไม่ออกครับ เดี๋ยวแปลให้ฟังนะครับ เขาบอกว่า she suffered and died on that chair ก็คือ เธอทรมานแล้วก็ตายบนเก้าอี้ตัวนั้น ใช่ and her spirit is still there วิญญาณของเธอยังอยู่ตรงนั้น
ว่าแล้วเมื่อเช้าที่กูหลับอ่ะเหมือนมีใครมาสะกิดหูกูอ่ะว่าต้องใช่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรครับนักเรียน ไม่ต้องห่วง ผมอยู่นี่ฮะ Don't be scared.
Scared, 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 scared นะ
ผิดตลอด
มันตื่นเต้นฮะตื่นเต้น
ตลอด
ไม่ต้องกลัว มีอาจารย์ทีเจอยู่ครับผม เฮ้ย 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 เฮ้ย
What's going on? What's going on?
ผมว่าทุกคนต้องรีบออกจากห้องนี้อย่างเร็วที่สุด
Let's go, let's go, get out. Get out.
ว่าช้ารถแน่เลย
ทุกคนอยู่ในความสงบ
อะไรวะ
โบราณเขาบอกไว้
ว่าอะไรอ่ะ
ถ้าเจอผีเด็กเนี่ยต้องเตะให้ดิ้น
เฮ้ย
เจอผีผู้หญิงเนี่ยต้องปั้มทำเมีย
หุ่นด้วยดิหุ่นอ่ะ
ถ้าผีหุ่นอย่างเงี้ยกระทืบเลย
เฮ้ย แป้งไปทำอะไรมา
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย อะไรอ่ะ เป็นไร เฮ้ยเอาเป็นไรทำไมง่วงง่วงเหรอไปนอนทำไม
มึงกระทืบกู
โอ้โหกำลังตกใจแล้วอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป้งไปทำอะไรมาสภาพแบบนี้เนี่ยฮะเหมือนลูกหมาตกน้ำอ่ะ You look like a wet puppy, like a wet dog. What happened? What did you do? ทำอะไรมา
โอ้ยจะเวทดงเวทด็อกอะไรคะอาจารย์อดัม ก็หนูอ่ะเพิ่งเสร็จธุระจากโรงพยาบาล ก็ตั้งใจรีบมาเข้าเรียนนี่แหละค่ะ แต่พอดีฝนตกรถแท็กซี่มันก็ไม่รับหนู หนูก็เลยต้องรีบวิ่งมาเนี่ย แล้วก็มาโดนพวกมันอ่ะกระทืบอยู่ตรงนี้
ได้ไง
ไม่น่า ไม่น่า ผมก็รู้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าไม่ใช่ผี ใช่
ไม่แม่มัน
ไม่มีอะไรเนี่ย
กูจะไปเอวได้ไงล่ะ ก็คุณหนาวกูเลยอยากจะให้พวกมึงช่วย
เรายังกลัวอยู่เนี่ย
แล้วกลัวอะไรกันนักหนาพวกมึงยังไม่ชินกับกูอีกเหรอ
ไม่ใช่ น้องสองคนน่ะคุยเรื่องอาจารย์ผีอาจารย์ชาลอนอะไรน่ะ ไม่เชื่อถามน้องสองคนนี้ดิ
นั่นสินี่ไง
เอ้า ไอ้ ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่
รู้ เฮ้ย
Where did they go? หายไปไหนเนี่ย
ว่านะไอ้ที่น่ากลัวตอนเนี้ยไม่ใช่ชาลอนนั่นแหละไอ้สองคนนี้เนี่ยแหละน่าจะเป็นผีของจริง
แต่ว่าอาจารย์ชาลอนน่ะ ยังสิงอยู่ในเก้าอี้ตัวนี้จริง อย่างที่ซูชิงเขาบอกว่าวะ
จริงไม่จริงเนี่ยหมอนี่สัมผัสได้ไหมรู้จักไหมนี่รู้จักไหมสัมผัสเป็นคนลุกเลย
โอ้ย
น้ำตาไหล
I'm Charlon.
โอ้ my god She touch ghost light on ครับอาจารย์
เดี๋ยว she touched คืออะไรครับ
เธอโดน ผีสิง
โอ้ย
จำได้ว่าอาจารย์ชาลอนเขาขี้ร้อนไอ้เพชรปิดแอร์เฮ้ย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 
ติดตามความฮาพร้อมอัดแน่นความสนุกแบบนี้ได้ในอังกฤษซ่าฮายกห้อง ทุกวันเสาร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง Mad Rat TV สนุกซ่าหลากหลายสไตล์แรดตกมัน คลิกไลค์ไว้เลย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ